ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆ ขอทีมงานบัวฉลองขวัญเบิกฟ้าบวกเหลืองหางขาวจงโชคดี 3 2 1 ไป
เหลืองหางขาวนะครับ บั้งที่สองนี่ได้400นะครับบั้งที่สอง บั้งที่สองได้400พอดีเด้อเหลืองหางขาว บั้งนี้สิได้เท่าใดนะ
แผลไหนอีกแล้วร่อง แผลไหนร่องแผลไหน
ข้อหกเคลื่อนออกมาแล้วนะครับ
ล่างไปลูก ล่างงามๆ เริ่มโยกเริ่มเบรก
รอฝาหัวนะครับ ฝาหัวบ่แย้มเด้อ
ฝาหัวบ่เปิดนะครับ ช่วงแรกๆยังเอียงหัวอยู่เด้อนะครับ
หัวหลายนะครับฝาหัวบ่เปิด
ครับ ช่วงแรกๆยังเอียงหัวอยู่นะครับ ขยับตีวงกว้างๆเกิดควันขึ้นนะครับเอาควันก๊อกนี่
จะเปิดได้หรือไม่
จะสีซอยได้ซ้ำใดครับ จะเป็นผลทางใดสำหรับควันก๊อกนี่
ออกมาควันออกมากับหัวก็ยังบ่เปิดคือเขา
ได้อยู่บ่
ก็เป็น
ฝากให้ได้ครับจักโลกหนึ่งเด้อ
ลูกรักของมาล่อนะครับ
ฝากให้ได้จักโลกหนึ่งเด้อจักขาหนึ่งเนี่ย
แต่บินสูงนะครับ เบิ่งไปเรื่อยๆเอกบอสูงร้อยผ่านไป
ข้อหกของมาแล้วนะครับเทวดา ลอยผ่านไปแล้ว
ร่อน ร่อน ร่อนละ ก็ต้องจำดอกลาขายโลดสร้างมัน
บังแรกโอ้
ขายเรามาใจเพิ่นซะ
บังแรกบ่แน่ใจนะครับแต่ว่าบังที่สองนี่ได้400
เบิ่งกันไป เบิ่งกันไปนะครับเพราะบ่นิ่งนะครับเดี๋ยวตอนมามันจะมีอาการแนวใดครับตัวนี้บินสูงนะครับ บินได้สูง ลีลาการลงน้ำหนักเอียงทั้งหัว
บังแรกได้ 360บังสองได้ 400
ลักษณะมาล่อหมุนตีวงกว้าง มาได้โดนเติบแล้วกะยังเห็นโตน้อย
มารอคือเก่า รอแล้วก็ตบพร้อมนะ
กะยังเห็น โตน้อย
รอกระตบน้ำนะครับ
150ผ่านไป แล่นไปแล่นมาเมื่อยนะครับเศร้าแห่แพ้บานนี่
150 ครับ
มันเศร้าแลนละร้อนมันเมื่อยล่ะมันเศร้าแหบๆอยู่นั่น ก็ได้จำดอกสร้างล่ะเอ้ยขายโลดบาทนี้ ขายเลย
เนี่ยเทวดากำลังขึ้นฐานนะครับท่อ6ฐานที่ 1
บ่ เดี๋ยว ได้
ลงบ่ไกลเด้อลงบ่ไกลนะครับลงใกล้ๆเฮานี่ละ
ครับ ถ้าเบิ้งผู้ใดต่อเขาฝากต้องสิ่งผู้ใด ไม่ใหญ่ไทยแลนด์นะครับขยับมาต่อ ขยับมาก่อนเขาฟางนะครับเพราะว่าเขาฟางขอเลื่อนอีก4 คิวนะครับ ไม่ใหญ่ไทย ขยับเลยนะครับ มาสูงอยู่ครับมาต่อนี่มาต่อไอ้ทาง โชคประกาศสิทธิ์นี่เด้อ เอายับเขาฟางลงไปอีก4 คิวเด้อ
คุณนะครับพูนเต็มคันเที่ยวจนหอดในบ้าน คนเบิง
พี่น้องก็คุยกัน บังอยู่ทุกฐานเลยนะครับ
ส่วนบางอยู่ทั้งฟ้านี่บ่เป็นตะเบิ้งนะครับบ่เป็นตะเบิ้งนะครับเลขนี้นะครับมันเมื่อยแล้วมันบ่ลงนะครับ มันเตาแหบๆอยู่
บังอยู่ทุกฐานเลยเด้อ60 80ไป200 60 80ไป200
เมื่อยกับเป็นบัด เรียน มาแล้วเมื่อยกับเป็น มันตกมันก็ตกทางบางรอดบาดนี้ โอ้ยลาเอ้ย ลงบ่ไกลนะครับพี่น้องเดี๋ยวก็จะเบิ่งน้ำกันนะครับ270แล้วนะครับ โอ้ยมันเมื่อยเนาะ
ว่านี่เด้
มันแรงมากมันเมื่อยมันก็ เข้าแรงแหละบ่ว่าตะบกไฟบ่ว่าตะก้นนะครับ ลาย ขาวๆคือหางกระรอกในหางอยู่ด้านขวานะครับ ตอนนี้ได้90แล้วนะครับ แฮตทริกได้สำเร็จนะครับกิน3เข้าฮอตนะครับ เหลืองหางขาว
นี่จังหวะนี้มันเบานี่ จังหวะนี้ที่มันโกโลนี่ อ้วน
คนไหลใส่เนี่ย เอามาแบ่งเนี่ยจะ2,000บ่ได้20ผ่านไป มันขึ้นสูงไงขึ้นสูง ครับลงกระบอกบันไดดอกแต่มันขึ้นสูงนะครับ มีบาทหนักมีบาทเบานะครับ นี่เริ่มมาล่ออีกเลยมาล่อนะครับล่อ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 แล้วก็ตบนะครับ นี่ล่อละตบ
บังบังหมูบังร่องไปอีก
ดอกนี่ละนี่ละจังหวะมันตบนี่แหละจังหวะมันจัง50ผ่านไป นี่รอ รอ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  ก่อนจะฮอดดินก็ต้องตบนะครับ ตามลงมา เตอร์365
365